ยินดีต้อนรับผู้ประเมินและคณะกรรมการทุกท่านค่ะ นางมยุรี มณีนิล ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านพึ่ง องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแค เกิดเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ระดับการศึกษาครุศาสตร์บัณฑิตสาขาการศึกษาปฐมวัย และศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาการบริหารการศึกษา ได้ปฏิบัติหน้าที่ดังนี้ หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีเด็กจำนวน สิบสี่ คน ชาย หก คน หญิง แปด คน ได้จัดทำหลักสูตรปฐมวัยสำหรับเด็กอายุ สี่ ปี เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง มีปัญญา มีศักยภาพในการศึกษาต่อ และประกอบอาชีพตามมาตรฐานการเรียนรู้
สองทนานข้าวเปลือกเลือกท้องใบลานเก็บเบี้ยใต้ถุนบาน โพสท่าใส่จาน การเอาคนข้างหลังไว้
สอง ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ได้จัดกิจกรรมสิ่งอำนวยความสะดวก จัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมสนับสนุน และช่วยเหลือผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข และเป็นผู้เสริมแรงชี้แนะแนวทาง ให้ผู้เรียนศึกษาแสวงหาความรู้ คิดวิเคราะห์ปฏิบัติ และค้นพบคำตอบด้วยตนเอง
กด กด กด
สาม ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ได้มีแผนการพัฒนาตนเอง และดำเนินการพัฒนาตนเองตามแผนอย่างเป็นระบบ สอดคล้องกับสภาพการปฏิบัติงานตามความต้องการจำเป็น มีองค์ความรู้ใหม่ นโยบาย มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน และแสดงบทบาทในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือ พี แอล ซี ด้วยความสัมพันธ์แบบกัลยาณมิตรค่ะ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านด้วยความยินดียิ่งค่ะ